สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ Home Chess Academy บ้านหมากรุกครูพงษ์นะครับกลับมารับชมเกมหมากรุกไทยกันต่อนะครับผมซึ่งเป็นรอบ8เซียนรุ่น Open นะครับมหกรรมหมากรุกไทย 2548 เป็นการพบกันระหว่างท่านอาจารย์ธงชัยนะครับพบกับท่านอาจารย์อโณทัยนะครับในเกมที่2นะครับเกมที่1นะครับเราได้รับชมกันไปแล้วผลคือเสมอกันนะครับเรามาดูว่าเกมที่2จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหนและผลการเล่นนะครับฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับเกมนี้อาจารย์ธงชัยหมากไม้ประดู่แดงนะครับอาจารย์อโณทัยหมากพยางงิ้วดำอาจารย์ธงชัยนะครับพัฒนาม้าขึ้นมางอ2อาจารย์อโณทัยนะครับฉายาดรโนนะครับพัฒนาโคนขึ้นฉอ7อาจารย์ธงชัยนะครับเรียกอีกอย่างว่าอาจารย์เม็กนะครับพัฒนาโคนขึ้นคอ2หมาจอ7นะครับอาจารย์แม็กนะครับเบี้ยฉอ3ไปฉอ4จะขึ้นเป็นม้าโยงขวาเบี้ยชอ6มาชอ5เป็นเบี้ยคู่นะครับดรโนนะครับเดินเบี้ยตัวนี้จะขึ้นเป็นโยงขวาเช่นเดียวกันม้าขึ้นครับนะครับม้าโยงขวาจะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในวงการหมากรุกไทยเรานะครับเนื่องจากเป็นรูปหมากที่สูงแล้วก็ผูกหมากกันได้ดีนะครับเบี้ยขอ4ขึ้นไปอาจารย์ดรโนนะครับพัฒนาเม็ดอาจารย์เม็กพัฒนาเม็ดหมากดำขึ้นเบี้ยเม็ดขึ้นไปจอ3ครับช่วงนี้นะครับรูปเกมก็คล้ายกันเพราะว่าพื้นฐานการเล่นนะครับดีทั้งคู่นะครับโคนขึ้นปัจจุบันนิยมขึ้นโคนผูกเม็ดนะครับเป็นอย่างมากเพราะว่ามีพื้นที่ให้ขุนได้ขึ้นตรงกลางด้วยนะครับนี่คือข้อดีแล้วก็หมากก็เหนียวแน่นด้วยนะครับขุนขึ้นครับดรโนนะครับลำเลียงโคนขึ้นมาช6อาจารย์เม็กลำเลียงโคนขึ้นขอไข่3ดรโนเลือกที่จะเล่นขุนวังนอกนะครับรูปเกมเป็นม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์ทั้งคู่แต่ตำแหน่งขุนต่างกันนะครับถือว่าเปิดหมากเรียบร้อยแล้วเรามารับชมการแปรขบวนสู้กันช่วงกลางเกมกันต่อ อาจารย์แม็กเลือกที่จะเล่นแต้มโคนก้าวร้าวครับ เพื่อต้องการได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ เบี้ยต้องไล่ โคนถอยกลับมาครับ จังหวะนี้ดีที่สุดนะครับเบี้ยริมขึ้นไป นะครับดีที่สุดต้องกินตัดเบี้ยใน แล้วก็เม็ดกินขึ้นไปครับ จังหวะนี้นะครับถอยโคนกลับมาเพื่อเตรียมนำม้านะครับไปโจมตีเม็ด ดีที่สุดสำหรับดำนะครับต้องยันเบี้ยริมไว้ กันม้านะครับ ทีนี้ ข้อดีของฝ่ายโคนก้าวร้าวนะครับทำให้หมากดำมีเบี้ยจุดอ่อนนำเรือมาจับกิน หมากดำก็รู้ทันนะครับผูก แล้วก็หมากฝ่ายไม้ประดู่นะครับชิงเบี้ยสูง อาจารย์ดร.โนนะครับกินตัดเบี้ยก่อน เบี้ยกินขึ้นไปครับ แล้วโคนนะครับขึ้นตั้งตำแหน่ง เบี้ยขึ้นไปไล่เม็ด ดีที่สุดนะครับต้องถอยเม็ด ไปแลกกับเบี้ย จังหวะนี้นะครับ อาจารย์เม็กนะครับเลือกที่จะกินเม็ดเลย รูปเกมคือเล่นกันได้นะครับ หมากฝ่ายไม้ประดู่จะมีเม็ดส่วนหมากพยางนิ้วดำจะมีเบี้ยคู่นะครับแล้วเบี้ย2ตัวนี้นะครับห้ามขึ้นไปพังนะครับถ้าขึ้นไป เมื่อเบี้ยแลกกันหมดแล้วเม็ดของไม้ประดู่จะแรงมากจะได้เปรียบนะครับ โคนขึ้นมาป้องกัน รูปเกมสูสีนะครับถ้าหากท่านผู้ชมถามว่าฝ่ายไหนได้เปรียบคือสูสีกันครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นนะครับ ม้านะครับไปกอ5โคนนะครับขึ้นมา เรือยอนะครับไปโจมตีเบี้ยจุดอ่อน ในทีเดินที่23เรือยอ1ไปคอ1นะครับ ตรงนี้สมาธิสำคัญมากนะครับต้องรู้ นะครับต้องรู้ทันว่าอีกฝ่ายจะทำอะไร ม้าจอ7นะครับม้าตัวนี้นะครับขยายขึ้นไป และจังหวะนี้นะครับที่สวยงามสำหรับหมากไม้ประดู่นะครับคือการนำโคนตัวนี้ขึ้นไปบุก เพื่อแลกกับโคนตัวเก่งของหมากดำนะครับและถ้ากินแลกไม้ประดู่จะได้เบี้ยคู่และเบี้ยตัวนี้จะเป็นจุดอ่อน นะครับจังหวะนี้ถือว่า เป็นการเดินชิงความเป็นมือนำนะครับ อาจารย์แม็กเดินสวยงามมากนะครับจังหวะนี้ ดีที่สุดต้องถอยกลับไปตั้งรับ ม้านะครับขยายมา อาจารย์ดร.โนนะครับลำเลียงม้ากลับมาตั้งรับ เรือขึ้นมาที่คอ2แล้วก็ อาจารย์ด็อกเตอร์ไล่โคน โคนถอยกลับมาตานี้ครับในตำแหน่งโคนนายผล ฝ่ายดร.โนนะครับถอยโคนตัวนี้กลับไปเพื่อเตรียมนำขึ้นมาผูกเบี้ย ม้านะครับมาตานี้เพื่อขยายมาตานี้นะครับเม็ดจะได้ถอยกลับไปผูกเบี้ยได้ จังหวะนี้นะครับฝ่ายดำเลือกที่จะขึ้นโคนตานี้นะครับ เพื่อไม่อยากบังเรือนะครับ แล้วก็เม็ดถอยกลับไปผูกเบี้ยจุดอ่อน เรือคอ8ไปคอ6ผูกโคนไว้นะครับเพื่อที่จะเตรียมนำเรือมาซ้อนได้ แล้วก็ม้านะครับขยายมาทางนี้ นะครับจะเห็นว่า รูปเกมคู่ขี้สูสีนะครับโอกาสเสมอก็ เยอะมากนะครับ แล้วก็จังหวะนี้นะครับดึงม้าถอยกลับไป เพื่อเตรียมนำม้ามาตานี้นะครับ หมากฝ่ายแดงก็ซ้อนเรือ ม้าขึ้นมาตานี้สวยงามมากครับ ในตาเดินที่32นะครับเรือขอ1มาชอช้าง1เรือมาตานี้นะครับ เรือขอ8ไปยอ8มาผูกเบี้ยจุดอ่อนไว้ก่อน แล้วก็ดึงเรือไปใช้งานครับ ม้างอ6นะครับมาฉอ5นะครับม้าตัวนี้นะครับ มาแลกกับม้าของหมากแดงออกสักตัวหนึ่งนะครับ เรือชอ1ขึ้นไปชอ2จังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้ทีเดินที่34นะครับ ตรงนี้ม้านะครับขึ้นมาบังคับแรกนะครับ ไม่ใช่การเดินเรือขึ้นนะครับต้องกินก่อนนะครับ เมื่อกี้ จังหวะทีเดินที่34นะครับจะใช้ม้าตัวไหนไปกิน อาจารย์แม็กเลือกใช้ม้าตัวนี้ครับ อาจารย์ดร.โนนำโคนกินขึ้นไปเพื่อยืนตำแหน่ง แล้วก็เรือเตรียมซ้อนครับ นำเรือมาแลกออกสักลำหนึ่งนะครับ อาจารย์แม็กเลือกที่จะกินแลก ขุนถอยไปกิน นะครับนี่คือรูปเกม ของรูปโคนก้าวร้าวของม้าโยงขวานะครับคู่ขี้สูสีโอกาสเสมอเกือบ 100% เลยนะครับ เพราะว่ายังไม่มีใครพลาดเลยนะครับ ขุนขยับมานะครับ ขุนขึ้น เรือมาจอหนึ่ง เรือไปคอแปด เรือจอหนึ่งไปขอหนึ่ง เรือผูกจุดอ่อนไว้ครับ ขุนขยับไปจอสอง ม้าจอเจ็ดไปคอแปด ไปตานี้จะขึ้นมาตานี้นะครับ แล้วก็ม้าตัวนี้ถอยกลับไป เพื่อจะขึ้นตานี้ นะครับเป็นรูปเกมที่สวยงามมากนะครับหาตำแหน่งให้กับหมาก ม้าขึ้นไป โคนนะครับถอยกลับไป ผูกเรือแล้วก็เตรียมขึ้น จังหวะนี้ถอยม้ามางอหนึ่ง ก็ม้าตัวนี้อาจจะมีจุดประสงค์มาตานี้นะครับป้องกันไม่ให้โคนหมากดำนะครับได้บุกเข้าไป เรือมาชอแปด ดร.โนชิงออกคลองนะครับ ม้าขึ้นมา แล้วก็โคนขึ้นผูกเบี้ยไว้ เม็ดขึ้นครับ เหนียวแน่นทั้งคู่เลยนะครับผม โคนถอยมา เรือขอหนึ่งมาคอหนึ่ง เรือไปกดดันเบี้ยจุดอ่อนไว้ครับ เม็ดถอยกลับไปครับ โคนตัวนี้นะครับดึงมาใช้งานนะครับเตรียมขึ้น เรือไปตานี้ครับ โคนขึ้น เรือมาชอหนึ่ง ตัดสินใจไม่นำโคนมาทางนี้แล้วนะครับผม กลับไปทางโน้นนะครับ ดูชั้นเชิงกันอยู่นะครับผม นะครับนี่คือรูปเกมที่ไม่มีใครพลาดนะครับ เรือมาชอหนึ่ง โคนขึ้น ขุนขึ้นจอ3นะครับที่กล้านำขุนขึ้นเพราะว่าปลอดภัยนะครับ เรือมาจอ8เผื่อมีจังหวะนะครับจะได้ระเบิดเบี้ย นะครับคุณรีบหลบเพื่อจะได้นำเม็ดใช้งานถ้าดำจะระเบิดการระเบิดก็เป็นการเสี่ยง นะครับเพราะว่าเม็ดของหมากไม้ประดู่จะเคลื่อนได้ หมากดำก็อาจจะแพ้ได้ดังนั้น ยืนตำแหน่งไว้แบบนี้ก็ ทำอะไรกันไม่ได้นะครับ และด้วยทางหมากที่สูสีกันตำแหน่งหมากก็ยืนคุมเกม นะครับยังไม่มีใครมีแต้ม ที่จะเสี่ยงเข้าโจมตีหรือมีใครพลาดนะครับ เกมนี้นะครับท่านอาจารย์ทั้งสองนะครับจึงตกลงเสมอกันไปนะครับผมเพราะว่าทำอะไรกันไม่ได้นะครับ เป็นการเดินคุมเชิงนะครับไม่มีใครแปรรูปขบวนบุกเข้าทำก่อนนะครับเพราะว่าจังหวะแบบนี้ใครเสี่ยงก่อนอาจจะไม่ดีนะครับอาจจะทำให้ตนเองแพ้ นะครับการคุมเชิงแบบนี้ก็อาจจะดีกว่านะครับผม นะครับนี่คือเกมในศึก หมากรุกไทยนะครับ ในรายการใหญ่มากๆนะครับในปี 48 นะครับซึ่งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยให้การสนับสนุนนะครับผม โดยท่านกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับ ขณะนั้นท่านเป็นผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็ เป็นผู้ใหญ่ใจดีในวงการหมากรุกนะครับให้การสนับสนุน จัดรายการหมากรุกมหกรรมหมากรุกไทยขึ้นมานะครับช่วงนั้น ครูพงษ์ยังอยู่ม.6 อยู่เลยนะครับที่ไปแข่งขันในรายการนี้ครูพงษ์ลงแข่งในระดับม.ปลายนะครับผม ส่วนเกมนี้ก็เป็นบันทึกเกมนะครับของระดับรุ่น Open นะครับผมนำมาให้พี่ๆน้องๆได้มารับชมได้มาศึกษากันนะครับครูพงษ์ขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ดร.โนและท่านอาจารย์ แม็กเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านอาจารย์ทั้งสองได้ต่อสู้ในเกมนี้ไว้ได้บันทึกหมากไว้นะครับทำให้พวกเรานะครับคนรุ่นใหม่ๆคนรุ่นหลังได้มาศึกษาได้มารับชม นะครับช่วยกันสืบสานกีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไปนะครับผมให้สืบต่อกันไปเรื่อยๆนะครับสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับช่วยกันอนุรักษ์มรดกของไทยเรานะครับเสน่ห์แบบไทยๆนะครับผม หวังว่าทุกท่านคงจะสนุกกับคลิปนี้นะครับผมถ้าหากอยากมีความรู้ในกีฬาหมากรุกไทยมากยิ่งขึ้นก็ติดตามรับชมเพิ่มเติมทางช่อง เซียนเหนือเซียนนะครับ หรือว่าช่องขุนทองคำซึ่งเป็นเกมในยุคขุนทองคำนะครับผมหรือถ้าอยาก มีความรู้แน่นขึ้นมีเบสิกที่ดีขึ้น อยากที่จะศึกษากับครูพงษ์นะครับผมซึ่งครูพงษ์ได้เปิดคอร์สการสอนหมากรุกไทยทางออนไลน์ขึ้นมานะครับ ใน Facebook กลุ่มปิดนะครับผมจะไลฟ์ Facebook สอนแล้วก็ทำคลิปวิดีโอให้ความรู้นะครับผมซึ่ง ครูพงษ์ได้เขียนรายละเอียดไว้นะครับผม เดี๋ยวจะนำรายละเอียดมาไว้ที่ชุมชนของ ช่อง Home Chess Academy ให้ทุกท่าน ได้อ่านรายละเอียดนะครับผมถ้าสนใจก็พิมพ์หมายเลข1ไว้นะครับค่าเรียนถูกมากๆนะครับ500 บาทต่อ1เดือนนะครับ แล้วเนื้อหานะครับทุกท่านจะเห็นว่า ละเอียดมากๆนะครับผม ครูพงษ์ต้องการให้ความรู้อย่างเต็มที่นะครับผม หวังว่าคลิปนี้นะครับทุกท่านคงจะสนุกมีความสุขนะครับผม แล้วก็คอยติดตามคลิปหมากรุกสากลด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงปลอดภัยจากโควิด -19 ทุกท่านเลยนะครับผม ขอให้ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม ดูแลตนเองนะครับแล้วก็ตั้งใจเรียนรู้หมากรุกนะครับทั้งไทยและสากล ในช่วงที่อยู่บ้านนี้เพื่อจะได้พัฒนาฝีมือให้เก่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมไว้กลับมาพบกับครูพงษ์ใหม่นะครับในคลิปหมากรุกไทยคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่ๆน้องๆทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ